สหกรณ์ออมทรัพย์สหภาพแรงงานไทยเรยอน จำกัด เป็นสหกรณ์ออมทรัพย์ที่จัดตั้งขึ้นในบริษัทไทยเรยอน จำกัดมหาชน ได้มีมติให้จัดตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์ขึ้นมา และขอความร่วมมือบริษัทให้ความช่วยเหลือในการหักเงินค่าหุ้น เงินกู้ และดอกเบี้ยจากพนักงานที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ และสหภาพแรงงาน โดยมีสมาชิกเข้าร่วมลงชื่อ แจ้งความจำนงเป็นสมาชิกสหกรณ์จำนวน หนึ่งร้อยสิบหก คน และร่วมถือหุ้นจำนวน สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท และนี่นะคะก็คือรายนามคณะกรรมการการดำเนินการสหกรณ์ออมทรัพย์สหภาพแรงงานไทยเรยอนจำกัดชุดที่หนึ่ง โดยมีคุณศรีโพวายุพักษ์เป็นประธานกรรมการ คุณวิรัต นิธิรานนท์เป็นรองประธานกรรมการ และคุณอารีกระจายแสงเป็นรองประธานกรรมการ การดำเนินงานในระยะแรกของสหกรณ์ได้รับความร่วมมือจากพนักงาน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นสมาชิกของสหภาพแรงงาน เมื่อสหกรณ์มีต้นทุนดำเนินงานจากการถือหุ้นของสมาชิกจำนวนหนึ่ง จึงเปิดให้กู้เงินกู้เพื่อเหตุฉุกเฉิน ครั้งแรกในวงเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท โดยผ่อนชำระคืนภายในระยะเวลา สอง เดือน ต่อมาได้เปิดให้กู้เงินกู้สามัญเป็นจำนวนเงินคนละ เจ็ดพัน บาท โดยมีผู้ได้รับเงินกู้สามัญรุ่นแรกประมาณ สิบห้า คน ซึ่งสามารถบรรเทาความเดือดร้อนแก่สมาชิกได้ในระดับหนึ่ง คณะกรรมการดำเนินการจึงต้องระดมเงินทุน เนื่องจากมีสมาชิกรอคิวเงินกู้ในแต่ละเดือน เพื่อนำไปใช้หนี้นอกระบบเงินกู้ดอกเบี้ยสูง โดยรณรงค์ให้พนักงานที่ยังไม่เป็นสมาชิกเข้าเป็นสมาชิกของสหกรณ์ และมีการรณรงค์ให้สมาชิกถือหุ้นและซื้อหุ้นพิเศษ มีการเปิดรับฝากเงินออมทรัพย์และเงินฝากประจำ โดยจัดกิจกรรม เดือนแห่งการสมัครเป็นสมาชิกใหม่ เดือนแห่งการเพิ่มค่าหุ้น และเดือนแห่งการออม ในเวลาต่อมาการดำเนินงานของสหกรณ์ได้เจริญก้าวหน้ามาด้วยดีโดยตลอดจนถึงปัจจุบัน จากทุนดำเนินงาน สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ปัจจุบันมีทุนดำเนินงาน หกร้อย กว่าล้านบาท เพียงพอต่อการให้บริการแก่สมาชิก และเหลือจนต้องนำไปฝากและให้สหกรณ์อื่นกู้ ทั้งสหกรณ์ออมทรัพย์ และสหกรณ์ภาคการเกษตร รวมทั้งนำไปลงทุนถือหุ้น และฝากไว้กับชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทยจำกัดอีกด้วย จากการบริหารงานของคณะกรรมการฝ่ายจัดการ โดยได้รับความร่วมมือจากสมาชิก รวมทั้งได้รับการสนับสนุนจากบริษัทไทยเรยอนจำกัดมหาชน และภาครัฐที่กำกับดูแล ทำให้สหกรณ์มีความมั่นคง เข้มแข็ง โดยได้รับรางวัลที่น่าภาคภูมิใจเป็นประจำทุกปี และนี่นะคะก็คือโครงสร้างคณะกรรมการดำเนินการชุดที่ สามสิบแปด โดยมีคุณลิขิตมีบำรุงเป็นประธานกรรมการค่ะ และนี่นะคะก็คือโครงสร้างฝ่ายปฏิบัติการชุดปัจจุบัน โดยมีคุณเกษมศรีเมฆหมอกเป็นผู้จัดการ การจัดสวัสดิการให้แก่สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์สหภาพแรงงานไทยเรยอน จำกัด สหกรณ์ออมทรัพย์จัดสวัสดิการให้แก่สมาชิกหลายประการ การมีสวัสดิการให้แก่สมาชิกสหกรณ์ถือเป็นส่วนดีของสหกรณ์ที่มีเหนือกว่าการใช้บริการของสถาบันการเงินอื่น เพราะสถาบันการเงินต่างๆ จะไม่มีสวัสดิการให้แก่ลูกค้า นอกจากมีของขวัญให้แก่ลูกค้าในบางโอกาสเท่านั้น สหกรณ์ออมทรัพย์สหภาพแรงงานไทยเรยอน จำกัด จัดสวัสดิการให้แก่สมาชิกดังนี้ การมอบของที่ระลึกให้แก่สมาชิกที่จัดงานมงคลสมรส อุปสมบทและทำบุญขึ้นบ้านใหม่ สหกรณ์จะซื้อของที่ระลึกมอบให้แก่สมาชิกเป็นมูลค่า ห้าร้อย บาท การเปิดบัญชีเงินฝากให้แก่สมาชิกที่คลอดบุตร หรือสมาชิกที่ภรรยาคลอดบุตรใหม่ สหกรณ์จะเปิดบัญชีเงินฝากให้แก่สมาชิกเป็นจำนวนเงิน ห้าร้อย บาท เมื่อสมาชิกคลอดบุตร หรือสมาชิกที่มีภรรยาคลอดบุตรใหม่ การเยี่ยมไข้สมาชิกป่วย สมาชิกป่วยและเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลครบ สาม วัน หรือไปพบแพทย์ที่คลินิกหรือโรงพยาบาล และแพทย์ให้หยุดพักรักษาตัวที่บ้านครบ ห้า วัน กรรมการสหกรณ์จะเดินทางไปเยี่ยม โดยซื้อของเยี่ยมไข้มูลค่า สามร้อย บาท การเป็นเจ้าภาพสวดศพ กรณีสมาชิกเสียชีวิต สหกรณ์จะซื้อพวงหรีดดอกไม้สดเคารพศพ และเป็นเจ้าภาพสวดศพ ห้าร้อย บาท และช่วยเงินทำบุญแก่ทายาทสมาชิก กรณีที่สอง บิดามารดาหรือคู่สมรส หรือบุตรของสมาชิกเสียชีวิต สหกรณ์จะซื้อพวงหรีดเคารพศพหนึ่งพวง และเป็นเจ้าภาพสวดศพ และช่วยเงินทำบุญแก่สมาชิก การจัดทำประกันชีวิตและประกันอุบัติเหตุแก่สมาชิก โดยสหกรณ์จะเป็นผู้จ่ายค่าเบี้ยประกันให้แก่สมาชิก กรณีที่หนึ่ง สมาชิกสามัญ สหกรณ์จะทำประกันชีวิตสมาชิกให้ กรณีที่สอง สมาชิกสมทบ โดยจะต้องถือหุ้นกับสหกรณ์ตั้งแต่ หนึ่งแสน บาทขึ้นไป การเปิดโอกาสให้สมาชิกนำบุคคลในครอบครัวทำประกันชีวิตร่วมกับสหกรณ์ เปิดโอกาสให้สมาชิก บิดา มารดา คู่สมรส และบุตร สามารถทำประกันชีวิตกับสหกรณ์ได้ ด้วยความสมัครใจ โดยเสียเบี้ยประกันต่ำ การมอบทุนการศึกษาแก่บุตรสมาชิก กรณีที่หนึ่ง การเปิดบัญชีเงินฝากเพื่อทุนการศึกษาบุตร กรณีที่สอง การเปิดรับสมาชิกในแต่ละระดับชั้น ทั้งนี้สหกรณ์จะมอบเงินทุนการศึกษาแก่บุตรสมาชิกแต่ละระดับ การมอบสร้อยคอทองคำแก่สมาชิกที่เกษียณเป็นสมาชิกไม่ครบ สิบ ปี ได้รับสร้อยคอทองคำหนัก สอง สลึง เป็นสมาชิกตั้งแต่ สิบ ปีขึ้นไป ได้รับสร้อยคอทองคำหนัก หนึ่ง บาท การเยี่ยมสมาชิกพ้นสภาพการเป็นพนักงาน สมาชิกแผนกพ้นสภาพ โดยคณะกรรมการสหกรณ์จะเดินทางไปเยี่ยมสมาชิกที่เป็นพนักงานที่มีอายุสมาชิกตั้งแต่ ห้า ปี และ สิบ ปีขึ้นไป และซื้อของเยี่ยมเป็นเงินจำนวน ห้าร้อย บาท สิทธิในการสมัครเข้าเป็นสมาชิกสมาคมฌาปนกิจ โดยสำหรับสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์สหภาพแรงงานไทยเรยอนจำกัด สามารถสมัครเข้าเป็นสมาชิกสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ได้สองสมาคม คือ สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์สถานประกอบการ หรือ สสอป สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สหกรณ์สมาชิกของชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทย หรือ สสชสอ การเปิดให้สมาชิกกู้เพื่อจัดงานมงคลและอวมงคล สหกรณ์เปิดให้สมาชิกกู้เงินเพื่อจัดงานมงคลและอวมงคล โดยไม่เสียดอกเบี้ยจำนวนเงิน ห้าหมื่น บาท โดยมีข้อกำหนดให้ชำระคืนเงินกู้ภายใน เจ็ด วัน หลังจากเสร็จสิ้นการจัดงาน การเปิดให้สมาชิกกู้เพื่อการท่องเที่ยว กู้ได้ไม่เกิน แปดหมื่น บาท สำหรับการท่องเที่ยวภายในประเทศ กรณีกู้ได้ไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท สำหรับการท่องเที่ยวต่างประเทศ การให้เงินสวัสดิการแก่สมาชิกที่เกษียณที่มีอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไป โดยสหกรณ์จะมอบสวัสดิการผู้สูงอายุให้กับสมาชิกที่เกษียณอายุจากการเป็นพนักงานของบริษัท โดยใช้ทุนสวัสดิการเกษียณอายุ ซึ่งจัดสรรไว้จากกำไรสุทธิ สวัสดิการช่วยเหลือสมาชิกทุพพลภาพไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ โดยสหกรณ์จะมอบให้เดือนละ หนึ่งร้อย บาท โดยโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากทุกเดือนมิถุนายน และเดือนธันวาคมของทุกปี ครั้งละ หกร้อย บาท